ความเดิมตอนที่แล้ว ซูสได้ช่วยพี่น้องออกมาจากท้องของ cronus ผู้บิดา และประกาศสงครามกับเหล่าไททันอย่างเป็นทางการ ซูสได้นำทวยเทพไปยังยอดเขา olympus ยอดเขาที่สูงที่สุดในกรีซ ที่นั่นได้ถูกก่อตั้งขึ้นเป็นฐานบัญชาการของเทพฝ่ายกบฏ เพื่อใช้ต่อสู้กับการกดขี่ของเหล่าไททัน การกบฏในครั้งนี้นำมาสู่มหาสงครามที่เรียกว่าสงครามแห่งไททัน ฝั่งไททันโดยการนำของ cronus ที่ตั้งมั่นอยู่บนยอดเขาโอทริส ได้เรียกระดมพลขุนศึกให้พร้อมรับมือการต่อสู้ครั้งใหญ่ กองทัพไททันนี้มีแอตลาสเป็นแม่ทัพเอก ผู้แกร่งกล้านำทัพโจมตีเทพโอลิมเปียน แต่มีไททันบางส่วนที่ไม่ขอร่วมรบด้วย ได้แก่โอเชียนุส ไฮเปอเรียน โปรมีธีอุส และเอพิมีธีอุส และไททันฝ่ายหญิงทั้งหมด ในตอนแรกๆ สงครามนี้ดูเหมือนเหล่าไททันจะเป็นฝ่ายชนะ ด้วยขนาดที่ใหญ่โตและทรงพลังกว่ามาก ซูสตระหนักถึงพลังของกองทัพไททัน จึงมองหากำลังเสริมในทาทารัส เขาไปปลดปล่อยเหล่าไซคลอปออกจากทาทารัสให้มาร่วมรบด้วย เหล่าไซคลอปซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการช่าง ต่างก็ดีใจที่ได้รับการปลดปล่อย และเพื่อเป็นการตอบแทน จึงได้สร้างอาวุธอันทรงพลานุภาพให้เหล่าเทพหลานๆไว้สู้รบกับไททัน โดยซูสได้รับอสุนีบาตสายฟ้าอันทรงพลังจนเป็นที่เลื่องลือ โพไซดอนได้รับตรีศูลอันน่าเกรงขาม ซึ่งสามารถสร้างแผ่นดินไหวและสึนามิได้ ส่วนเฮดิสได้รับหมวกแห่งความหวาดกลัว ซึ่งทำให้สามารถล่องหนได้ ด้วยอาวุธใหม่นี้ เหล่าทวยเทพจึงสามารถต่อกรกับกองทัพไททันได้อย่างทัดเทียมกัน การต่อสู้ระหว่างไททันและเทพเจ้าดำเนินไปเกือบสิบปี เป็นการต่อสู้แบบประชิดตัวที่แสนจะดุเดือด และสร้างความเสียหายอย่างมาก แต่ผลของการรบค่อนข้างเอ็นเอียงไปข้างไททัน ซูสจึงตัดสินใจไปปลดปล่อย hecatonchires อสุรกายห้าสิบหัว หนึ่งร้อยแขน ที่น่าสะพรึงกลัวออกมาจากทาทารัส ให้มาช่วยรบด้วย ยักษ์ที่น่าสยดสยองเหล่านี้มีผลต่อสงครามอย่างมาก กองทัพไททันตื่นตระหนกและหวาดกลัวเมื่อพบมัน ซูสยังได้ชักชวนให้โพรมีธีอุสมาร่วมรบด้วย เขาวางแผนให้โพรมีธีอุสและ hecatonchires คอยดักซุ่มโจมตีอยู่บนยอดเขา เมื่อศัตรูมาถึงก็กลิ้งและขว้างปาก้อนหินยักษ์หลายร้อยก้อนลงไป พวกไททันนึกว่าภูเขาถล่มลงมาทั้งลูก และได้รับบาดเจ็บจากก้อนหิน และแยกกันหนีไปคนละทิศคนละทาง มาถึงจุดแตกหักในการรบ ซูสรวบรวมพลังทั้งหมดของเขาที่มี เพื่อสร้างสายฟ้าอันทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อน และฟาดมันลงไปถูกศีรษะของ cronus อย่างจัง การระเบิดในครั้งนั้นทำให้จักรวาลถึงกับสั่นสะเทือนไปจนถึงใต้พิภพ ไททันถูกปราบปรามอย่างราบคาบและถูกลงโทษ cronus และพวกพ้องถูกกักขังอยู่ในทาร์ทารัส ที่ที่พวกเขาเคยอยู่มาก่อนตลอดกาล hecatonchires ได้รับหน้าที่เป็นผู้คุมนักโทษไม่ให้หนีออกมาได้ ส่วนแอตลาสผู้นำกองทัพถูกลงโทษหนักที่สุด โดยให้แบกโลกและสวรรค์ไว้บนบ่าชั่วนิรันดร์ ต่อมาพวกไซคลอปเกิดแข็งข้อขึ้นอีก ซูสจึงจับพวกเขาลงสู่ทาร์ทารัสเช่นกัน เทพเจ้าแห่ง olympus ภายใต้การนำของซูสได้ขึ้นมามีอำนาจสูงสุดและแบ่งกันปกครองจักรวาล โดยซูสเทพเจ้าสายฟ้าเป็นราชาแห่งเทพทั้งปวง ปกครองสวงสวรรค์รวมถึงเหล่ามนุษย์บนโลก เฮดิสเทพแห่งใต้พิภพยมโลก และเป็นเทพผู้ดูแลอัญมณีใต้ดิน โพไซดอน เทพเจ้าสมุทร ปกครองน่านน้ำมีสัญลักษณ์เป็นตรีศูล เป็นเทพผู้เขย่าพื้นพิภพและบันดาลให้เกิดพายุ เหตุการณ์ดูเหมือนจะสงบสุขดี ซูสเลือกพี่สาวนามว่าเฮรา เป็นเทพีที่งดงามที่สุดมาเป็นภรรยา ส่วนพี่น้องคนอื่นๆ ก็จับคู่แต่งงานกัน มีเพียงผู้เดียวที่ไม่ได้มีความสุขไปด้วย นั่นคือเทพีไกอา มารดาแห่งโลก นางวิงวอนต่อซูสผู้เป็นหลาน ให้ปลดปล่อยเหล่าไททันลูกๆของนางจากทาทารัส แต่ซูสปฏิเสธ เนื่องจากกลัวว่าพวกลุงป้าน้าอาเหล่านั้นจะมาล้มบัลลังก์ตน เมื่อคำขอของไกอาไม่เป็นผล นางโกรธแค้นซูสผู้เป็นหลานเป็นอันมาก และสาบานว่าจะต้องช่วยลูกๆของนางให้จงได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใด และนี่เองเป็นเหตุให้เกิดมหาสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำนานกรีก สงครามระหว่างเทพเจ้ากับเหล่าอสูร ที่เกิดจากความพิโรธของเทพีไกอา เทพีผู้บันดาลให้เกิดทุกสรรพสิ่งบนโลกนั้นย่อมไม่ธรรมดาแน่นอน สงครามจะรุนแรงและน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงเพียงใด โปรดติดตามในตอนหน้านะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ